สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีกินข้าวกับมือนะครับ วันนี้ผมจะกินข้าวกับนี่ฮะ ปลาจ่อมครับ หรือที่บ้านผมก็เรียกว่าไตไปร หัวตักไตไปรเนี่ยนะฮะ แบบนี้ ผสมข้าวเลยครับ ใส่กับข้าว เจริญเจริญอย่างนี้เลย แล้วก็ เอามือเนี่ย ขยี้มันนะให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ ตักข้าวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยตวัดนะครับ ตวัดข้าวเข้าปากแบบนี้ครับ อร่อยมากเพื่อนๆ แบบนี้ งานขัง ถึงกลัวเนี่ยหอมแดงเพื่อนๆ โอ้ นี่นะ งานอะไร